สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะ อาจจะไม่เพื่อนหรอกก็เพื่อนๆใน YouTube นี่แหละ <laughs> อาจจะเกิดก่อนผมแต่ว่าก็เรียกเพื่อนๆไปนะครับ อ่ะ มาดูครับ งานเคลียร์ลิงดินครับผม รถดำก็รอนะครับรอให้ ฤกษ์งามยามดีฟ้าเปิดก่อนนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับวันนี้ครับ เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ทำคันนาให้เสร็จก่อนนะครับคือจะไม่ต้องมาเก็บทีหลังเนาะ หินก็เปียกครับเนี่ยถ้าขุดไปเนี่ย หินมันจะติดกระบะนะครับ ก็จะกลายเป็นว่า ยังไงล่ะ งานก็ไม่เดินนะครับ บางทีนี่มันติดกระบะเยอะๆนี่ ก็ต้องเสียเวลาแค่ออกอีกนะ แล้วเอาไปที่เทเนี่ยมันก็จะเทลงน้อยนะครับ น่าจะเอาดินพวกนี้ปูก่อนนะ แต่ว่ามันจะโอเคไหมล่ะทางนู้นเขาจะโอเคไหมล่ะ นี่ถ้าเอาดินทรายปูก่อนเนี่ยก็น่าจะได้ครับดินแห้งๆนะ ว่าลูกรังเนี่ยมันจะปนดินเหนียวนะครับผม จะมีดินเหนียวปนด้วยนะมันก็จะเป็นก้อนติดกระบะติดกับเหล็กนะครับ นี่คือมองตามหน้างานนะครับ ช่องเราคงไม่มีมาม่าไม่มีดราม่าอะไรเนาะ นะครับ เพราะว่าคนดูน้อยครับ <laughs> เราถ่ายให้ โอ้จะเรียกว่าถ่ายให้ก็ถ่ายให้ทุกคนแหละครับดูแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือกลุ่มรถดำนะครับจะดู นะครับ ช่องเรายังไม่ได้โตเท่าไหร่ครับ ประกาศขายรถดำ ก็ไม่มีคนซื้อเพราะว่ามีแต่รถดำด้วยกันดู <laughs> ก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ก็สำหรับคนที่รักรถเนี่ยหรือว่า คิดว่าจะไม่ได้งานเนี่ยก็จะไม่มานะครับวันนี้นะครับเพราะว่า ดูบรรยากาศแล้วนี่ไม่น่ารอดเนาะ แล้วโคลนก็จะเปื้อนรถนะครับ บ่แม่นนอนกกไข่อยู่เฮียนผุนบูบัดเนี่ย <laughs> แต่ว่า บางทีมเนี่ยหรือว่าบางคนก็ถือเคล็ดนะครับก็คือไม่กินไข่นะ ไม่กินไข่ไก่ไม่กินไข่เป็ดนะครับถ้ามางานอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นเลขศูนย์เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็โปรดใช้จักรยานนะครับในการรับชมหรือว่ารับฟังเนาะ แต่ยังสั่นหมูเจ้าก็ต้องกินเลขเก้าแล้วขันวางสั่นนะ กินเลขเก้ามันมีอย่างเนี้ยล่ะ เสียนมะมาบ่ หรือว่า ปีกไก่ขาไก่มันเป็นเลขเก้านะครับ รถในตำนานเราก็ไม่มาครับวันนี้ครับ รถในตำนานนี่บางคนอาจจะสงสัยว่าเป็นรถในตำนานนี่ เป็นรถขนข้าวเม่าหรือเปล่า <laughs> บ่แมน คนละตำนาน ตำนานหรือว่าตำโดนนี่ มันก็จะเป็นข้าวเม่าแหละครับ <laughs> เพราะว่ามันตำโดนนี่เลยครับเอาเขาว่านนี่ไปเห็น สีได้บ่บุถ้าพูดถึงว่าเขาเมาดิ นะครับเพราะว่าเขามันอ่อนเนาะ มันสีเหรอมุนเบิดติ นะครับ ก็พูดไปสัพเพเหระไป หาสาระได้บ้างไม่ได้บ้างก็ว่ากันไปเด้อ พี่น้องเด้อ คนเฮานี่คิดบ่คือกันครับผมอันคิดคือกันจังซี่ก็มักเมียผู้เดียวกันแหละเนาะ แม่นบ่ สิได้ตีกันย้อนญาติเมียกันอีกละ โอ้ย แต่ความคิดบ่คือกันก็ไปมักเมียเขาอยู่ แม่นบ่ แล้วอุกพอตายบ่ายเว้าเดี๋ยวหลงมักเมียเขามันอุกเอาในใจพี่หมดแล้ว เสียงดีปานหมาปะ ลาร่างเอ๋ยผัวเจ้าพี่อายบ่เว้า ที่ขอเขาแม่นปาน้ำ เพลงผู้ใดวะเพลงพญวีรพงษ์เนาะ บ่กล้าห่วงแฮงดอกเดี๋ยวรถดำเพิ่นสิตื่น <laughs> จะดุงตื่นฝันว่าได้อยู่หน้าหันหมอลำว่าอีกละ รถดำก็ นอนรอกันครับช่วงนี้ครับ สุดมากเมียเขานี่โอ้แต่ผม อยู่ปอใดบูนี่หลายปีแล้วเด้ล่ะ นะครับ ชุดมักเมียเขาตะกี้ดังเติบแล้วไปว่ายังไง ตะกี้ ศักดิ์ภูเวียง ศักดิ์ภูเวียงครับอีกคนหนึ่งที่ว่าดังครับแล้วก็ไหมไทย นะครับ ตั้งแต่อยู่ค่ายเก่า เปลี่ยนมาหลายค่ายแล้วคือกันครับ กลับไปกลับมาอยู่ครับ หัวหน้าไหมไทยก็ได้ นะครับ นี่ก็คงจะทำไปสุดนู่นเลยครับผมคันนานะครับ คันนาก็ หน้าผู้เฒ่าครับผมหน้าผู้เฒ่า <laughs> ก็เลยเฮ็ดคันนาบ่สูง การเฮ็ดสูงหลายผู้เฒ่าขึ้นบ่ได้ <laughs> นะครับ ก็เผื่อเหลือเผื่อขาดบ้างครับ ไม่มีการรับจ็อบนอกเนี่ย เท่าที่ผมดูเด้เพราะว่ามันหมด ฤดูกาล ที่จะเอาดินแล้วนะครับ ฝนตกจังซี่บ่ค่อยมีคนเอาหรอกครับดิน เพราะมันยามเอาดินเพิ่นว่าเด้ ยามเอาดินมันพุ่นหน้าหนาวพุ่น หน้าหนาวหน้าแล้งเลยเนาะ ยามมีอั่นบ่เอาเป็นจังซั่น ยามบ่มีอั่นถามเอา นะครับ โอ้ มืดๆนะครับก็ขออภัยนะครับ ขออภัยแทนสภาพอากาศด้วยนะครับ <laughs> แหงเว้าหลายไปหนาดิ คนภาคก็ได้ นะครับ แหงทายแหงเว้าหลายไปหนา นะครับ แค่ต้องมาสวยฟังความ ปานหมอลำเก่าพุ่นแล้วข่อยก็ได้ นะครับ คันบ่ค่าเกี่ยวเขาดอนี่มันได้เป็นหมอลำมาข่อยว่า นะครับอันนี้ค่าเกี่ยวเขาดอซื้อ นะครับไปขัดโตประทันนะ ครับ เดี๋ยวว่าสิเป็นหมอลำกับบ่ได้ง่ายเด้ นะ แม่นบ่ล่ะ บางคนนี่เป็นคอนวอยก่อนครับเป็นจังซั่น ซุมื้อนี้นี่คอนวอยหายากก็หมอลำเขาว่าพระเอกหมอลำนี่หลายครับคอนวอยนี่บ่มีครับ ย้อนว่าอิหยังย้อนว่ารายได้ดีนะครับ คนหน้าตาดีก็หลาย นะครับคนก็ เสียงดีหลายบ่ก็หลายครับแต่ว่าเสียงบ่ดีก็หลายครับ เวลาร้องหน้าเวทีนี่โอ้ย ลางมือก็ดีแน่บ่ดีแน่นะครับ อาศัยว่าหน้าตาดีไปก่อนแม่ยกก็มักคือหยังนี่ดิหน้าตาดีก็ได้ เสียงก็พอเป็นเบมนี่ว่าไป นะครับผม คอนวายก็ได้แต่ค่าแรงเนาะ ไปอยู่วงบ่ดีก็ บ่ได้โบนัสอีกแล้ว <laughs> แม่นบ่ ถ้าวงดีจังซี่หรือว่าวงใหญ่ๆจังซี่เนาะ สรุปสิ้นเทอมก็อาจจะมีโบนัสบ้างนะครับหลังจากที่จ่ายค่าแรงนะครับ งวดสุดท้ายนะ ก็ คงสิค่าแรงก็อาจสิเป็น15 มื้อเที่ยนึงอาทิตย์ละเที่ยจังซี่เนาะหรือว่าหางานเที่ยนึง6งานเที่ยนึง7งานเที่ยนึงก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิบริหารจังใดนะครับ คันเฮาดองไปโดนจังซี่มันบ่ล่ะค่าแรงลูกน้อง ก็บ่ได้เอาไปใส่หยังดอกแต่ว่าดองไปโดนมันก็มักเป็นจังซั่น บัดนี้เฮาก็ได้จ่ายหลาย นะครับ จ่ายหลายบัดนี้ปวดหัวเจ้าของนี่นับเงินบัดนี้ ลูกน้องจักว่าจักร้อยชีวิตบัดนี้ นะครับ บางวงก็สิจ่ายประมาณ7งานนี่แหละครับ7งานจ่ายเที่ยนึงครับค่าแรงบ่แม่นวีคเด้ก็เป็นวีคนั่นล่ะ บ่คืองานก่อสร้างงานก่อสร้างก็15มื้อก็ว่าไปครึ่งเดือนนะครับ ทุกวันที่5ของเดือน หรือว่าทุกวันที่15ของเดือนก็ว่ากันไป เดือนหนึ่งก็จ่าย2รอบครับผม คันเป็นวิกดอกว่าคันพูดถึงว่าถ้าเป็นเงินเดือนก็ คือว่าเขาจ่ายเป็นวิกย้อนหยัง ย้อนว่าย่าน กรรมกรนี่บ่มีใส่นะครับแล้วก็ เงินเดือนมันก็บ่ได้สูงปานใดเนาะว่าง่ายๆบ่ได้สูง เพื่อว่าเขามีใส่แน่ ไอ้ส่งให้ทางบ้านแน่เป็นจั่งซั้นเด้บัดนี้ระบบเฮ็ดมาจั่งซี้ปุ๊บ ระบบเฮ็ดมาจั่งซี้ปุ๊บก็เลยพากันเฮ็ดนำเบิดบัดนี้เป็นจั่งซั้นเลย จ่ายเป็นวีคบัดนี้ แต่เก่าเขาก็คือสิจ่ายเป็นเดือนนั่นแหละครับ นะ โดยเฉพาะกรรมกรนี่ลางเที่ยก็เบิกเป็นมื้อก็มีครับหรือว่า7มื้อนี่จ่ายทีนึงก็มีก็แล้วแต่คันบ่เป็นลักษณะของบริษัทเด้คันบริษัทก็เป็นวีคครับผม ประมาณ15มื้อครับ เว้าไปยาวสาวความยืดเนาะพี่น้องเอ้ย นะครับ มื้อนี้มาเบิ่ง โอมาสู่ครับนี่ หลอกนอกเรื่องไปแบงหอด คณะหมอลำพุ่น นะครับ นั่นหมู่เจ้าเขามาเบิ่งไฟหรือว่าหมู่เจ้าเขามาเบิ่งรถก็บ่ฮู้คือกันเด้วันนี้ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำเด้อพี่น้องเอ้ย เคลียร์ลิงดินไปนะครับแบตก็สิเบิดแล้วของผม นะครับ แบตโทรศัพท์เบิดแต่ว่าแบตคนบ่เบิดนี่ พร้อมบวกตลอดพุ่นแล้ว พร้อมบวกตัวน้ำขังบัดนี้เนาะเบิ่งจังอันนี้ก็บวกนี่ มีความสุขแล้วครับมื้อนี้ เพราะว่าได้มองบวก โอ้ย มุกคือเปลือกหอยวะ นะทางนู้นก็โชเฟอร์ก็ล้วงไปครับ ล้วงนะสายจกนะพูดง่ายๆว่าสายจกครับผมภาษาไทยเรียกว่าล้วงครับ นะโดยเฉพาะสาวๆสวยๆนี่โอ้ยมักล้วงแห้ง <laughs> นะครับ สลักสิรุดอีกแล้วจ้า บ่มีหอดหม่องเคาะใส่เคาะใส่ขี้ดินรถ นั่นหวังว่าโตวะ ว่าเป็นการขูดสโลปดินะเป็นการตอกสลักดินะ เอาแรงของตัวมันเองนะครับในการ ขูด ในการตอกสลักนะ โอ้ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วหน่อยนึงนะครับลินๆนะครับ นึกถึงเพลงไผ่พงศธรเลยนะ ฝนตกลินลินนะหอมกลิ่นดินอยู่ในเมืองหลวง แม่นบ่ปุ บ่ได้ลองดูหรอเพลงนี้ก็ได้นะครับ ตั้งแต่ รัฐบาลประกาศเคอร์ฟิวก็บ่ได้ลองเลย <laughs> นะคันสิไปลองใส่ ก็สิว่าเฮ็ดใส่อีกละ นะครับ 3-4 เดือนแล้วเด้ตั้งแต่พุ่นมาไก่สิอดตายคือกันแล้ว นี่ก็ได้ นะครับ ใครเนี่ยมันอยู่เฮียนเฮ็ดนาเนาะคันบ่เฮ็ดนานี่โอ้ตายทิ่มซื่อๆ คิดเบิ่งว่าอยู่ในกรุงเทพเหนียวเขาก็ได้ซื้อน้ำก็ต้องได้ซื้อเหนียว นะครับน้ำก็ซื้อเป็นขวดเด้บ่แม่นว่ากดถังเอาคือ บ้านเฮาเด้ กดถังเอาก็ถังละ10 บาทก็ว่ากันไป10 บาทก็เต็มแล้วเนาะ นะครับ อยู่พุ่นนี่ซื้อกินเป็นขวดบัดเนาะไป ขวดนึงก็ ซ้ำศอกนี่ละ ซ้ำศอก ก็20 กว่าบาท นะครับซื้อเซเว่นพุ่นเรามื้อนึงเนี่ยกินจัก 2-3 ขวดบัดเนี่ยโอ้ ค่าแรงมื้อละ350ค่าน้ำไปแล้ว60 บาท นะครับ ค่าข้าวอีก3 มื้อบัดเนี่ย3 มื้อบ่แม่นว่า30,000นี่เด้ หมายความว่า3 เวลามันเถอะ เอายกรอแล้ว3 มื้อก็ตีไปเอา100เอาย่างขี่ๆเอา มื้อนึงนี่ไปแล้วบ่ต่ำกว่า150ครับถึงแม้ว่าสิประหยัดส่ำใดก็ได้ นะครับค่าห้องนี่เขาเฉลี่ยไปมื้อละ70-80เอา ค่าห้องมื้อละ 70-80 นะครับ ถ้าเดือนหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2,000 กว่า 3,000 ก็ว่ากันไปนะครับ เอาพี่น้องลองคิดเบิ่งว่า ถ้าสิคิดแบบงัวๆ เลยดินี่ <laughs> คิดแบบงัวๆ เลยนี่ มันก็เหลืออยู่ ถามว่าเหลือบ่ มันก็เหลือ แต่ว่าสิเหลือมื้อละจักบาท ประมาณนั้นเนาะ อาจสิเหลือมื้อละ 100 กว่า ประมาณนี้นะครับ สิว่าประหยัดก็ประหยัดโพดละ ลางคนก็ได้ ประหยัดจั่งใดเนาะ หมู่เจ้า ต้องมีแนวใช้จ่ายคือเก่า บ่ว่าสิเป็นค่าเดินทางไปเฮ็ดงานแหน่นะครับ ประหยัดก็ได้ซื้อคือเก่าล่ะ ข้าวบ่แม่นบ่ได้ซื้อ มาม่าก็ได้ซื้อคือเก่า น้ำก็ได้ซื้อคือเก่า ค่าไฟก็ได้เสีย ค่าห้องก็ได้เช่า เพราะว่าบ่แม่นบ้านเจ้าของนะครับ เป็นซั่น แต่ว่าอันนี้นี่คันมาเฮ็ดอยู่แถวนี้แม่นบ่ล่ะ ก็เนาะๆ แหละครับ เนาะๆ อย่างหลายก็ 50 บาทเท่านั้นล่ะ ค่าน้ำมันรถ ค่ากิน ค่าหยังแหน่ เห็นบ่ มีเฮือนเจ้าของเนาะ น้ำก็น้ำเจ้าของเนาะ ห่อไปก็ได้เด้ล่ะ เป็นซั่นเด้ อันนี้บ่ได้มองถึงว่าเป็นเฒ่าแก่หรือว่าเป็นเสี่ยเป็นหยังนี้ บ่มีรถบ่มีหยังเด้ เป็นกรรมกรวันต่อไป บางคนบางหม่องเพิ่นอาจสิเลี้ยงข้าวครับ ก็ดีแน่นะครับ อยู่กะนอกเวลาเฮาก็มากินเฮือนนะครับ เวลาเลิกงานหรือว่าเวลาก่อนไปเฮ็ดงานเนี่ยนะครับ อยู่ห้องนี้ โอ้ ต้องใช้ความคิดหลาย เป็นหยังคือใช้ความคิดหลาย สู้กับเจ้าของไหม สู้กับเจ้าของครับ ความคิดเจ้าของ บ่ว่าสิเป็นความขี้คร้านแน่นะครับ ความแบบว่าคิดนำทางเฮือนแน่ ทั้งคิดฮอดบ้านมัน โอ้ย แฮ่งไปอยู่กรุงเทพฯ แฮ่งแล้วเลย ถือว่าอยู่เมืองนอกนี่นะครับ โดนๆ สิได้กลับเทื่อหนึ่ง เพราะว่าหยุดกะอาทิตย์ละมื้อก็ว่าไปเลยนะครับ ซุมื้อนี้ มันมีงานส่วนหน่อยครับ ที่ว่าหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ส่วนใหญ่ก็สิหยุดมื้อเดียวนี่แหละนะ โอ้ พูดความยาวสาวความยืดมากครับ คลิปนี้ครับ โอ้